อ้าวเถียงจีนเถียงจีนสวัสดีสวัสดี เพจลุงตุ๋ยคนบ้านเฮา พามาชมนกอพยพหนีหนาว จากทวีปเอเชียกลาง ทิเบตเนปาล และภูฏาน มาอยู่ที่ตากอากาศบางปูในช่วง ปลายเดือนตุลาคมถึง ประมาณต้นเดือนพฤษภาคมของทุกปี ช่วงนี้วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด นกเยอะมาก โอ้โห มันคือสุดยอดจริงๆ แต่ตอนนี้นก นางนวลอพยพนี่จะไม่ใช่มีแต่ที่ตากอากาศบางปูอย่างเดียวจะมีทั่วชายทะเลแถบ ชายฝั่งอ่าวไทยเนี่ยจะไปมีไปทั่วเลย คลิปนี้ให้ชมนกเพลินๆ ภูมิใจนำเสนอครับอยากให้ชมเปิดให้ลูกหลานดูได้นะครับคลิปนี้ อ่าเพื่อนในเพจคนใดที่ยังไม่เคยมาก็พาลูกหลานมาดูได้นะครับ นกนางนวลจะมีไปจนถึงนู่นแหละ เมษาพฤษภาก็ยังอยู่นะครับเพราะว่านักท่องเที่ยวเยอะยิ่งมาเยอะวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย นกจะเยอะแล้วก็มันไม่กลัวคนด้วย ตะวันกำลังตกดิน ตากอากาศบางปู โอ้พระอาทิตย์กำลังอัสดงสวยงาม บางคนอาจจะเคย สุดยอดเลย นี่คือวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ด เป็นภาพที่คุ้นตาของชาวบางปูและพื้นที่ใกล้เคียงเลย เพื่อนคนไหนที่ยังไม่เคยมาก็พาลูกหลานมาดูได้นะครับนกนางนวล ตากอากาศบางปู มันไม่กลัวคนครับเพราะว่า มันจะมา คอยกินอาหารกับคนนักท่องเที่ยวจะซื้ออาหารให้ ยัวเยี้ยไปหมดเลย ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับขอบคุณครับ